ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีนเรียวหินศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธิโสพล พร้อมด้วยข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู นักเรียน และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทั้งที่ได้มาพร้อมกันและที่นี้ ที่อยู่ในทั่วราชอาณาจักรและในนานาประเทศทั่วโลก ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี ตลอดระยะเวลาอันยาวนานถึงเจ็ดทศวรรษ นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชสิริราชสมบัติใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศเวลาพระวรกายกำลังพระปัญญาและกำลังพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อความสุขร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชทานโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริมากกว่า สามพัน โครงการ ที่ได้นำพระสงฆ์นิกรไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และนำความผาสุกมาสู่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทรงสิริราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรมเปี่ยมด้วยพระราชปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและพระสงฆ์นิกรมีผาสุกร่มเย็น ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงคุณ อันประเสริฐยิ่ง ในสุภวาระอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิ